สวัสดีครับ ผมนายแพทย์วาโย อสรุ่งเรืองครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Dawn of GAIA ก้าวใหม่โลกธุรกิจ รายการที่จะเปิดโลกทัศน์การทำธุรกิจของคุณผู้ชมนะครับ และคุณผู้ชมยังสามารถนำไปปรับใช้และประยุกต์กับธุรกิจของทุกคนได้อีกด้วย และในวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับไอเดียการผลิตสินค้าจากโรงงานเล็ก ๆ แห่งหนึ่งครับที่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเนื่องจากยอดการสั่งซื้อสินค้านั้นลดลงอย่างมาก แต่เขาสามารถเปลี่ยนแนวการผลิตสินค้ารูปแบบใหม่ขึ้นมา ซึ่งไม่เหมือนใครและก็ไม่มีใครเหมือนครับ สินค้าของเขานั้นได้รับความนิยมไปทั่วญี่ปุ่นเลยทีเดียว แต่ไม่เพียงเท่านั้นกลับยังได้รับความนิยมไปทั่วโลกด้วยครับ ไอเดียของเขานั้นจะพิเศษและก็สร้างสรรค์ขนาดไหน เราไปรับชมความมหัศจรรย์นี้ได้กับ Dawn of GAIA ครับ เห็นไหมครับว่าการที่จะประสบความสำเร็จในโลกของธุรกิจได้นั้น ไม่จำเป็นจะต้องเป็นบริษัทใหญ่เสมอไป แต่บริษัทที่เล็กหรือว่าโรงงานเล็ก ๆ นั้นก็สามารถที่จะผลิตสินค้าที่ครองใจของประชาชนโดยทั่วไปได้ครับ ถ้าหากเรารู้ถึงจุดแข็งของตัวเอง และไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ผมเชื่อว่าถ้าหากคุณผู้ชมทำได้แบบนี้นะครับความสำเร็จนั้นอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ และคุณผู้ชมสามารถกลับมาพบกับรายการดีๆ ที่จะช่วยจุดประกายความคิดทางธุรกิจของคุณผู้ชมแบบนี้ได้ใหม่นะครับกับ Dawn of GAIA ทุกวันอาทิตย์ทางช่อง สาม เอส ดี แห่งนี้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ